ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามา ดูวิธีถอด มูเล่นะครับมูเล่หน้าเครื่อง เราจะเปิดฝาสูบนะครับก็ต้องทำการเปิดฝาหน้า ก่อนจะเปิดฝาหน้าเราต้องถอด มูเล่หน้าเครื่องออกก่อนนะครับก็ เป็นอันดับแรกเลยครับขั้นตอนแรกเลยครับเพราะว่าถ้าบางคนไม่รู้นะครับเวลาไปเปิด จะเปิดฝาสูบบางคนแบบถอดหรือ หรือทุกอย่างเลยครับทั้ง ฝาครอบวาล์วทั้งอะไรถอดแล้วก็มาถอดมูเล่ขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมครับ ผิดนะครับ ขั้นตอนแรกอันดับหนึ่งเลยครับให้ถอดมูเล่ก่อนนะครับอ๋อเอาสายพานออกครับ สายพานออก อ่าแล้วก็ ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง เครื่องไอ้ หนึ่ง ZR สอง ZR ครับตระกูลนี้ครับเป็นเครื่องดูโอครับ อ๋อ วิธีถอดมีเทคนิคครับถ้าจะใช้บล็อกลมยิงนะครับบล็อกลมยิงยิงไม่ออกนะครับตัวนี้แน่นมากครับมูเล่หน้าเครื่องเนี่ย บล็อกลมบล็อกไฟฟ้าก็ยิงไม่ออกนะครับ ถ้าใครพลาดไปรื้อจนหมดแล้วเหลือไอ้ มูเล่ขั้นตอนสุดท้ายนี่ผิดนะครับเพราะว่าถ้าถ้าทำแบบนั้นนะคุณต้องได้ประกอบเครื่องยนต์ใหม่เพื่อจะให้บิดไดสตาร์ทได้นะครับวิธีเทคนิคถอดก็ใช้บล็อกเบอร์สิบเก้าตัวนี้เป็นบล็อกเบอร์สิบเก้าครับ อ่าแล้วก็ เอาประแจขัด ไว้นะครับ อ่าเสียบไว้เลยครับเสียบไว้แล้วประแจขัดไว้ร่องนี้ครับเวลา เราสตาร์ทรถมันก็จะเหวี่ยง มันจะเหวี่ยงนี่ครับมันก็จะขัดตัวนี้อยู่ ให้เราไปสตาร์ทรถนะครับบิด ไม่ต้องให้มันติดก็ได้ครับไม่ต้องใส่คอยหรือไม่ต้องใส่สายน้ำมันหรือไม่ต้องใส่รางน้ำมันก็ได้ครับขอให้ ไดสตาร์ททำงานนะครับอ่าไปบิดไดสตาร์ทดังแก๊กแก๊กสองแก๊กอ่ะแล้วมันก็จะเด้งออกครับคราวนี้มันก็หมุนออกได้แล้วครับ ก็เป็นเทคนิคมาบอกเล่าสู่กันฟังครับเพราะว่าถ้า สมาชิกหรือพวกพวกเพื่อนๆลองทำกันเองดูอาจจะ ยังไม่มีประสบการณ์อาจจะไปรื้อเครื่องจนหมดแล้วเหลือขั้นตอนท้าย ถอดมูเล่นี่จะถอดไม่ได้นะครับ อันดับแรกคือให้ถอดมูเล่ก่อนนะครับถอดมูเล่เสร็จแล้วก็ค่อยถอดฝาหน้าแล้วก็ค่อยไปถอดข้างบนนะครับถ้าไปถอดข้างบนเรียบร้อยนะครับ เอาไงก็ได้ขอให้มันบิดไดสตาร์ทได้ก่อนครับคนไปถอดออกหมดเลยครับแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย ให้ถอดตัวนี้ครับเทคนิคการถอดก็ตามที่ผมบอกครับ บล็อกเบอร์สิบเก้าเสียบเข้าไปแล้วแล้วก็ ประแจยาวๆหน่อยเอามาขัดกับร่องนี้ครับ ร่องเหล็กที่มันสามารถ ขัดกันได้ครับแล้วก็ไปบิดไดสตาร์ทนะครับบิดสองสามแก๊กก็ได้ครับบิดจนออกครับ เพราะว่าแรงไดสตาร์ทมันจะแรงกว่าไอ้ เครื่องมือเราครับบล็อกลมบล็อกไฟฟ้าเอาไม่อยู่ครับ ก็เป็นคลิปเทคนิคง่ายๆครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามได้ครับ พอเรา ยิงไดสตาร์ทเสร็จเราก็สามารถหมุนออกนะตัวนี้ผมยิงไปแล้วครับ อ่า เสร็จแล้วมันก็จะหมุนออกได้แล้วคันนี้ หมุนง่ายแล้ว โอเคครับ ก็ฝากคลิปไว้แล้วกันครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณครับ